โอเคนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม ดี เอ็ม คุงนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Hyperdimension Neptunia U Action Unleashed นะครับ ก็เพิ่งออกมาผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ โอเคนะก็จะมาเล่นเกมนี้ต่อจากวิกนะครับ ก็วิกก็ได้ลงไปแล้วนะ ก็ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาเล่นเกมนี้ต่อเลยนะฮะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็แอบเล่นไปนิดนึงแล้วแหละ นะฮะนิดหนึ่งเราจะมา new game กันใหม่เลยดีกว่ามา โอเคนะฮะ ตรงไหนที่อ่านผมจะตัดออกผมจะตัดออกให้หมดเลยนะไอ้ตรงไหนที่อ่านเนี่ย จะพยายามตัดออกให้หมดเลย
ダウローディング。
มานะฮะก็โอเคนะผมก็ตัด เอ่อไอ้ตรงที่อ่านออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคแล้วก็จะเล่นเป็นเนปจูนแล้วก็บลังนะครับผม ไปเริ่มกันเลย นะครับ
ナウローディング。
โอเคครับ ก็ตัดไปอีกแล้วนะครับ งั้นไม่พูดงั้นไม่พูดแล้วกันว่าตัดว่าตัดอีกแล้วนะ ก็ ไปเลย
私の活躍に着目せよ。なんてね。
ไป กระตุก
かかるのよ。ジャンプ。
ฟันฟันเข้าไป เนี่ยแม่งช้าอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นอะไรวะ แต่ตอนผมไม่อัดมันก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกผมใช้แฟลปอัดนะแฟลปนี่มันก็กินสเปคอยู่เหมือนกัน แอคผมใช้ Action อัดมันก็ไม่ lag นะแต่ Action นี่ผมอัดมาแล้วเก้ากิก จะใช้ Action อัดก็กลัวมัน render นานไปอ่ะ ก็เล่นช้าๆอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามันช้ามากเกินไปจนมันไม่น่าดูก็ขออภัยนะครับ ผมก็คิดว่าช้างี้มันดูยังไงยังไงอยู่เหมือนกันเนี่ย เสียงนี่แม่งบอกว่าเดดาเสียงอะไรวะ เดดาเดดามันเสียงอาอะไรวะ เก็บท่าไม่ตายได้มั่งดีกว่าโอเคบินเข้ามาเลย แล้วก็มาใกล้ๆมาใกล้ๆ เออโดดลงแค่ฝั่งเดียวว่ะ สามสิบสองบิตอะไรวะสามสิบสองบิตเมกะเบตบี มันจะเร็วบ้างช้าบ้างมันก็ อยู่ที่บางครั้งนะฮะมันจะเร็วบ้างช้าบ้าง บางทีแม่งก็เร็วบางทีแม่งก็ช้านะฮะ อันนี้ทางที่เรามาผมยังสับสนทางอยู่เลยนะขนาดเล่นไปสองสามทีละ กดอัดไม่ติด เอ้าแหลกเฉพาะแรกๆไว้หลังๆไม่ค่อยแหลกละ ก็ยังไม่แน่ฮะเผื่อมันจะแหลกอีก ตบตบนั่นไงเห็นไหมไม่น่าพูดเลย แม่งเอ้ยเหมือนเดิมเลย ไอ้ห่าเอ้ย ตบ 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 ตบ
こんな体力でいいの？大丈夫なようには見えないけど。
มาบลังมาเลย ปึ๊บ
それ。
บลังมันบลังอะตีช้าแต่มันได้วงดีนะ วง โอ้เชดโอ้ เทนซีลินคอนเปไปเลย
テンツェリントランペ。
อันนี้มันท่าหลักในการ์ตูนเลยเนี่ย
どこで修行したのさ。
เปลี่ยนตัวเหอะ
あとは任せたわ。
กดผิด กดผิดเผลอไปเลือกเหรียญ เนปจูนมาเลยแหละ ดีที่สุดแล้ว เนปจูนมันผิวดีนะ ผมเลยเล่นบ่อยๆหน่อย เวลบ่อยๆ ดี ก็ผมเล่นผ่านจอยนะ อาจจะได้ยินเสียงจอยหน่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ารำคาญเสียงจอยก็ขออภัยนะครับ ก็มันก็ผมกดรัวไปหน่อย มันต้องกดรัวฮะ ฝันเข้าไป เออ นั่นแหละ อืม ตายซะพวกมึง นั่นแหละ ฟันอีกทีเดียว เออ เลือดหมด เอา ยังไม่หมด ตาย ทางนี้เนาะ ก็มีอยู่ทางเดียวเลย เปิดไปทางเดียว เราก็ต้องไปทางนี้นะฮะ ก็เท่าที่จำเรื่องได้นะ ก็จะเล่นในส่วนของพี่สาว แล้วก็ไปน้องสาว ผมจะจบ ผมจะจบคลิปหลังจากที่ผมเล่นน้องสาวเสร็จนะ ไอ้ส่วนของน้องสาวเนี่ย ผมจะจบคลิปหลังจากที่เล่นส่วนของน้องสาวเสร็จนะครับผม ก็บอกไว้ก่อนเลย ปึ๊บไปกระโดด กระโดด ทีเดียว ขอทีเดียว สามสิบสองวิเมกะเบสบลี บีดิ โอ้โห จะพูดบลีซะ กระแดะเลย ที่ผมไม่ใช้ Critical Edge ไม่ใช่อะไร มันพุ่งไปข้างหน้า มอไดแปลว่าอะไรวะ กูถามทุกอย่างอะ แปลว่าอะไร อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกโว้ย ระบาย เรียบร้อยอะ ไปต่อ นาโลดิงที <laughs> แม่งเสียงน่ารักดี ชอบครับ เลยพูดบ่อยๆ แล้วกูจะมาบอกทำไมวะเนี่ย ไปฮะ ลุยกันต่อเลย ไป ทางใส่ลุงซะด้วย
やらないよ。
เอาไอ้ห่า
ボスが出てきたみたいね。
ไอ้ห่ามาแล้วเลยคะเอ้ยชุดจะไม่ขาดว่ะยังไม่แปลงร่างดีกว่าเอาชุดขาดเลยเว้ยพูดถึงชุดก็ขาดเลยเว้ยเอาเผลอกดข้ามตอนชุดขาดอะมา
気をつけて。あなたが心配だわ。
มาดิมาดิมามามาตอนไปล่างเนตจูเนี่ยผมว่าพิ้วที่สุดแล้วนะแม่งผิวว่ะแม่งฟันโคตรผิวเลยแต่ของบางนี่จะได้ระยะนะฮะผมว่าได้ระยะแหละ
モンスターに退路を与えず倒していく。いい戦い方ね。
ฟันไปฟันฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไปอัดบอสอัดบอสเข้าไปเรื่อยๆอัดบอสเข้าไปเดี๋ยวจะใช้ X ไดเกตละไม่ใช้ได้ละ
モンスターに退路を与えず倒していく。
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฮิต
いい戦い方ね。
โอ้โหแสนแล้วนี่หว่าอ๋อนี่มัน total damage แค่แม่งตีรัวเก้าเก้าเก้าฮิตได้ได้แป๊บเดียวอะแป๊บเดียวเก้าเก้าฮิตอะแล้วถ้า monster เยอะนะเก้าเก้าฮิตแป๊บเดียวเท่านั้นแหละสงสัย monster พวกนี้แล้วมันมันตายแล้วแต่เราตีบ่อยมั้ง
あなたの活躍にはいつも驚かされるわ。
ใช่เรียกอีได้เอ้าใช้ดิใช้ดิเอาแม่งไม่ใช้วะคิริคอลเอสเออฟันหัวแม่งน่าจะเสร็จแล้วนะเรียบร้อยครับนี่ฮะเสียงพอเสียงมันมาแล้วก็รู้เลยแล้วครับมันจบเอาผมรับพลาดหลายอย่างมากเลยแหมจะไปดูท่าโพสสักหน่อยปะโถเอ้ย
あ、レベルアップ。
อ่ะลุยน้องสาวนะฮะก็เดี๋ยวจะ skip ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับโอเคนะครับก็อ่านี่เป็นในส่วนของน้องสาวนะครับก็เอ่อเล่นใครดีวะเล่นเน็ตเกียร์แล้วคนหนึ่งอ่ะแล้วใครดีวะลอมอันนี้มันลอมหรือแรมวะเนี่ยเริ่มงงแล้วอันนี้ลอมอันนี้แรมเอาใครดีวะผมไม่เอายูนี้นะยูนี้มันเหมือนปืนของเล่น <laughs> เหมือนมันยิงปืนของเล่นนะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เทพธิดาผมนึกว่ายิงปืนของเล่นนะเนี่ยลอมแล้วกันฮะลอมน่าจะดีกว่าเฉพาะแปลงร่างอะนะผมจะพยายามทำถ้าเล่นลอมนะผมจะทำให้ลอมแปลงร่างได้มากกว่าใช้ร่างธรรมดานะเพราะว่าตอนแปลงร่างลอมตอนลอมแปลงร่างก็ไปดูมาบ้างแล้วล่ะฮะก็เอ่อไปดูมาแล้วแหละมันก็จะมีเอ่ออะไรวะปุ่มอะไรไม่รู้ฮะที่มันโปรยน้ำแข็งได้รัวๆขยับได้อะก็ผมว่าอย่างนั้นน่ะดีนะโอเคนะครับกลับกันมานะครับผมก็โอเคนะเมื่อกี้นี้ก็หลุด <laughs> อยู่ดีๆอยู่ดีๆคอมผมก็ดับไปนะครับก็ขออภัยนะฮะก็เลยกลับมาตรงด่านพี่น้องนี้ใหม่นะครับผมโอเคนะฮะก็อ่ะลุยกันให้จบนะครับลุยกันให้จบก็จะได้จบ part สักทีนะครับโอเค ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟันฟันเข้าไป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 
いいものを見つけました。ねえ。
Lightsaber ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ lightsaber ไหมเนี่ยน่าจะใช่นะเพราะว่า saber sword อะนะ ก็มันก็คล้ายๆ lightsaber แหละฮะ
スラッシュウェーブ。スラッシュウェーブ。スラッシュウェーブ。
ลองแปลงร่างเลยครับลองแปลงร่างเลยแล้วฮะจัดเลย
よーく見てて。
แปลงร่างด้วยเหรียญ <laughs> เหรียญก็มาลงร่างแล้วแปลงร่างแนวแม่งโคตรชัดไม่ใช่ละ เอาเว้ยไม่ใช่แรมเอ้ยไม่ใช่ลอมนี่ว่าแรม มันต้องเป็นแรมนี่ว่าแม่งเลย แรมมันจะปล่อยน้ำแข็งแล้วก็ขยับได้ฮะส่วนลอมมันปล่อยสายฟ้าแล้วมันขยับไม่ได้ อ๋อเออใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วมันเป็นท่าโจมตีธรรมดา เลยขออภัยครับผมถูกแล้วถูกแล้ว ผมเผลอไปกดแต่ไอ้นั่นไง ผมเผลอไปกดแต่ตัว Y นะ เอายังไปไม่ได้เหรอยังไม่ได้ฆ่าตัวอะไรอีกอะ หมดแล้วนะ ช้ำแนวโมราไม่ใช่โร โมราไม่ใช่โรโมราเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ
よっと。
ไม่ยังไปไม่ได้อีกนะ อ๋อไปได้ฮะแต่เมื่อกี้บาเรียมันยังปลดไม่หมดหรือผมไม่เดินไปเองวะ อ๋อผมมองแมปว่าวเองนะขออภัยครับ สาดสาดกระสุนสาดกระสุนสาดสาดโอ้โหอย่างเงี้ยสบายฮะ
ここまでなの？
เอากลับร่างไอ้ห่าเอ้ย อ่ะเล็บเกียร์เช่นเดิมนะฮะ ฟันฟันเข้าไป ชิดกำแพงชิดกำแพง จิ้มทีเดียวสุดมึงทำไมล่ะฮะโอ้โหสุดเลย ลอมอีกแล้ว
これと私より強い相手
จัดลอมให้จัดลอมให้เสื้อขาดก่อนอะ
かも。下がります。
เออใช้เล็บเกียร์แป้งล่างมั่งแล้วกันเนาะ
調子悪いかも。プロセッサユニット到着。
パープルシスター、ここに参上です。そこいやキルキルえいそこ当たって当たって
ไม่อยู่
そこキルいやそこそこすごく強いんだね。驚いちゃった。出てくるから。えいいやえいえいやこのく
โอเคนะครับผมก็
どうですか？
เล่น เอ่อเสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะฮะ
力が湧いてきます。
ก็ เอ่อ พูดว่าไงดี จะพูดว่าไงดีว่า ก็ เอ่อ
Now loading。
ขอจบ Hyperdimension Neptunia Action Unleashed นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปแรกนะฮะ เออ ข้ามข้ามไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ โอเคป่ะ ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม